สำหรับฟอร์ดคันนี้นะครับที่ว่าราคาแสนนิดๆนะครับ ตอนนี้ผมมาลองเสียงแล้ว ตอนนี้อยู่ห่างจากรถประมาณ สิบห้า เมตร เกือบเกือบยี่สิบ เมตรนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเปิดลองเสียงอยู่นะครับ นี่นะครับ สองคันนี้นะครับ ใช้ลำโพงยี่ห้อแฟก ตัวเดียวกันตัวท็อปทั้งคู่เลยครับ ทั้งสองคัน
กลางใช่ไหมเสียงกลางแบบ
เสียงกลางครับ ข้างล่างเป็นเสียงกลางครับ นี่ครับเสียง
ไปเสียงได้ของตัวเองไกล
เสียงนะครับ ตอนนี้ mid bass มาครบนะครับ mid bass เสียงกลางนะครับ แล้วก็เสียงเบส กำลังแรง ตอนนี้กำลังโยนอยู่นะครับ นี่นะครับ เสียงกลางใสๆนะครับ สมเลยครับกับราคาแสนนะครับนี่นะครับ
ยิ่งไกลยิ่งชัด
ยิ่งไกลยิ่งใสครับยิ่งเพราะ